พี่ฝนฝนคะ เมนหนูมา2รอบเลยค่ะเดือนนี้ หนูไม่เคยมา2รอบเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ เมนหนูเป็นสีดำออกสีน้ำตาลนะคะ รอบแรกเนี่ยมา4วัน แล้วเมนก็เป็นสีแดงค่ะ ปกติค่อนข้างน้อยนะคะ วันนี้มันมาอีกรอบนึงค่ะ เป็นสีดำน้ำตาลค่ะ ปกติไหมคะ หนูจะเป็นอะไรไหมคะ หนูกังวลมากเลยค่ะ พี่ก็เคยเป็นเมน2รอบต่อเดือนนะคะ มันเป็นเรื่องปกติมาก แต่เราจะไม่เป็นแบบนี้ทุกเดือนนะคะ ใน1ปีเนี่ยเราจะเป็นเมน2รอบต่อเดือนประมาณ 4-5 ครั้งนะคะ ให้นับจากรอบเดือนนะคะ รอบเดือนของผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ที่ 21-35 วัน บางเดือนรอบเดือนสั้นก็มาเร็วหน่อย บางเดือนรอบเดือนยาวก็มาช้าหน่อยนะคะ มันเป็นเรื่องปกติ ส่วนเมนสีดำสีน้ำตาล มันเกิดจากมดลูกบ้าง มันเกิดจากเมนเก่าที่ค้างบ้าง แต่ถ้า 3-4 วันผ่านไปมันก็จะเป็นสีแดงปกติค่ะ พี่ฝนฝนคะ ถ้าเราฝันว่าเราไปมีพสพกับคนอื่นจะท้องไหมคะ ฝันนะเนาะ อีก 14 วันให้ตรวจการตั้งครรภ์เลยนะคะ ถ้าเรามีอะไรไม่ป้องกันเนี่ย ถ้า2ขีดก็ไปตามหาผู้ชายในฝันนะจ๊ะ บอกให้มันมารับผิดชอบเป็นพ่อของลูกเราด้วย ตื่นมาแล้วอย่าลืมตามหาผู้ชายคนนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะท้องไม่มีพ่อนะคะ เมื่อคืนพี่ก็ฝันว่ามีผู้ชายมาขอแต่งงานถึงหน้าบ้าน ตื่นเช้ามาก็ยังตามหาผู้ชายคนนั้นไม่เจอเลยอะค่ะ พี่ฝันเป็นเพื่อนเราแล้วนะคะ พี่ก็อยากจะฝันว่าพี่ถูกรางวัลที่1แล้วตื่นมาก็พบว่ามีเงินกองอยู่ตรงหน้าถูกรางวัลที่1จริงๆเหมือนกันนะคะ บางทีเราต้องมีสติบ้างนะคะ อย่าเพ้อเจ้อไปมากกว่านี้เลยนะจ๊ะ พี่ฝนฝนพอดีว่าปกติประจำเดือนมาทุกเดือน แต่จะมาตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แต่พอเดือนนี้อากาศเย็นมาก ประจำเดือนมันเคลื่อนนะคะ มันไม่มาเลยอะค่ะ มันเกี่ยวกับอากาศไหมคะ ปกติใน1ปีจะมี1เดือนที่ประจำเดือนเราอะมาไม่ปกติอะค่ะพี่ อากาศหนาวทำให้เมนไม่มา มีส่วนไหมมีส่วนค่ะ เพราะภายในร่างกายเราเย็น ยิ่งเราไปกินของเย็น ในร่างกายเราก็ยิ่งเย็น ทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากให้เลือดลมปกติ กินน้ำอุ่น กินน้ำขิง กินน้ำเต้าหู้ ร้อนๆ เลือดลมในร่างกายเราจะได้ไหลเวียนดี เมนเราจะได้มาเป็นปกตินะจ๊ะ พี่ฝนฝนคะ หนู 14 ขวบละค่ะ มีพสพกับแฟน แต่ไม่รู้ว่าแฟนเนี่ยเอาออกทันไหม แต่หนูถามแฟนเขาก็บอกว่าเอาออกทันนะ แต่ทำไมที่น้องสาวหนูมันเปียกไปถึงด้านหลังเลยอะคะ แล้วพอหนูกลับมาถึงบ้าน ปัสสาวะหนูเหม็นมากเลยค่ะ อธิบายไม่ถูกเลยค่ะ แบบนี้หนูจะท้องไหมคะ เห็นไหมคะ 14 ขวดแล้วเป็นยังไง ป้องกันไม่ถูก คิดว่าเอาออกแล้วจะไม่ท้อง ไม่ใช่นะจ๊ะ สเปิร์มเนี่ยไม่ได้ออกมาตอนเสร็จภารกิจนะคะ สเปิร์มมาพร้อมกับน้ำหล่อลื่นค่ะ เพราะฉะนั้นจะท้องไหม มีปุ๊บยังไม่ท้องปั๊บค่ะ มีปุ๊บรออีก 14 วันถึงจะตรวจได้ว่าท้องหรือไม่ท้อง น้องคนนี้นะคะ ถ้ามีพสพไม่ป้องกันรีบไปกินยาคุมฉุกเฉินด่วน ยาคุมฉุกเฉินไม่ได้ป้องกันได้ 100% นะคะ ยาคุมฉุกเฉินเป็นทางออกสุดท้ายทางออกเดียวที่แก้ได้ตอนนี้ ส่วนเรื่องปัสสาวะเหม็นเนี่ยเรากินน้ำน้อยนะคะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการที่เราไปมีพสพกับแฟนนะจ๊ะ มันคนละรูกัน พี่ฝนฝนคะ หนูมีพสพกับแฟนแบบออกนอกนะคะ ถ้ากินยาคุมฉุกเฉินกับยาคุมแผง 27 เม็ดควรกินต่อเนื่องจนเราโตไหมคะ คอมเมนต์จากทางบ้านนะคะ ยาคุมฉุกเฉินไม่ต้องกินก็ได้ค่ะ กินแต่แบบแผงรายเดือน ต้องกินให้ตรงเวลานะคะ ไม่ต้องกินจนโตค่ะ พอไม่มีพสพสัก 3 เดือน ค่อยเลิกกินก็ได้ค่ะ คือเขามีพสพไปแล้ว และหลั่งนอกออกไปแล้วด้วย คอมเมนต์แนะนำให้กินยาคุมแบบแผงเลย ไม่ได้นะคะ ชั่วโมงนี้ต้องกินยาคุมฉุกเฉินก่อนค่ะ กินยาคุมฉุกเฉินจนเมนมาแล้ว ค่อยไปกินยาคุมแบบแผงนะคะ ยาคุมแบบแผงก็จะมีแบบ 21 เม็ดกับ 28 เม็ด บางทีก็จะเป็น 24 เม็ดนะคะ แบบ 27 เม็ดพี่ยังไม่เคยเจอนะคะ ยาคุมแบบแผงให้กินวันแรกที่เมนมา ไม่ใช่กินหลังมีพสพนะคะ